มันก็ตื่นแล้วพี่น้อง ตามไปปลูกต้นไม้ร่วมกันดีกว่า มาเบิ่งว่าเห็ดหยังพี่น้อง เลือดลงเล็บบ่คะ เบิ่งพี่น้องค่ะ
สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีป่าลุง
ขาบาดขาเปื่อยสบายดีพี่น้อง ยำหวานใช่ขาเป็นน้องเป็นบาดเป็นเปื่อย
เปื่อยโลอิเละพี่น้องโอ้ยแต่ยาเด้โอ้ยตายคนหัวลูกเด้ แต่ว่าใส่เกิบนะใส่อยู่พี่น้อง
แม่เป็น
เจ็บบ่มาถามน้องทำดีกว่าว่าแผลเพิ่นเจ็บบ่ ถามเจ็บบ่
เจ็บ
เจ็บเจ็บเจ้าค่ะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะอันกำลังมีคุณหมอเจ้าค่ะกำลังฝากยามาให้น้องทำขอบใจเอื้อยเพิ่นแน่
ขอบใจเด้อ
สิได้เช้านี่ค่ะ สิไปเฮ็ดเวียกนำได้บ่ล่ะบัดที่เนี่ย โอ้ย ต้นยังอีกเด้หน้าบ้าน สวัสดีค่ะสบายดี สวัสดีนะคะผู้พ่อกับอัมรากากีเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีวีมีตุ๊กตาบราย โดยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จักสิปลูกต้นหยังไว้หน้าบ้านพี่น้องผู้ ริมทางผู้ ถามคุณแม่ก็จักสิปลูกต้นหยัง ว่าปลูกต้นลำไยก็ว่าควรจะปลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดี
ไว้ ใกล้ๆแถวแคมเฮือนพี่น้อง ข้างรอบบ้านเจ้าค่ะ
มันเป็นห่มต้นลำไยเป็นห่มงามเด้อ
เนี่ยจะสิปลูกหมองใด เดินก็บ่ได้อึดหากบ่มีหม่องปลูกหม่องใดก็ บ่อยากปลูกหม่องไหนก็อยากปลูก ทั้งอยากให้มันแปดทั้งอยากให้มันหกเพราะปันกัน อันนี้ก็จะเป็นขี้ฝุ่นพี่น้องนางใส่ ขี้วัวเจ้าค่ะ ขี้วัวที่ผสมเสร็จแล้วก็มีค่ะ ขี้วัวผสมขี้แกบเจ้าค่ะ
ไม่จะปลูกหน้าบ้านคุณเนี่ย
โอ้มักมี่บ่
คันมันนี่ แก้ว
ยังพูนไปทางหลังภูผางเต่าขึ้น
ต้นสิปลูกต้นอย่างเดียว
บอกมันเบิ่งนะเฮ้ย แบะก็ได้ ปลูกนี่แม่ใช่ครับปลูกไก่ผแบะแหละ ได้ก็เป็นเวท
ก็ขากินบดกับพวกเขาเลี้ยง
ปลูกมันก็สิได้ปลูกแต่อ้อมแต่มองเดียวนี่บ่
มันมาขึ้นบนก้างง้อ
ขี้ดินบ่มักหินน่ะผู้เลาะลัก
นี่แหละค่ะ ตั้งใจญาติย่ายังปานนั่นปานนี่ ลิ้นจี่ค่ะหน้าบ้าน หมากไผ่ด้วยสะ
หมากไผ่ก็แบบปลูกทับกันไปแล้ว
เนาะมันก็สวยดิ
มันเป็นแซงเป็นแซงเลยมันเป็นแซงลงไปงามเด้อ
ค่ะมันสิอยู่ได้กินบ่พี่น้องเนาะ บ่ตายก่อนบ่คะ
อยู่ของ2,000 ปีคือเรื่องได้สิจ้ะ
นี่แหละค่ะ
ลำไยกับบอกไผ่
บ่ได้แม่นลำไยเด้อน่ะ
ลำไย บักม่วงเพิ่ง
หมากไฟ
บักไผ่
ปลูกเลี้ยงก็ปลูกไป
หมากมี่ปลูกบนสวนไทยพุ่นจะค่ะ งามเนาะปลูกไทยพุ่น
ไปปลูกพุ่นละค่ะ
มันคายรถแบะนะ
มะม่วงฮะมันบ่ขึ้นถ้ามันกินหมดแล้ว
มันแล้วปลูกยังมันสิได้ เขาบอกแล้วนี่มันได้สองโกสามโกแล้ว
มาถ้ามาปลูกต้นไม้ร่วมกัน อนาคตพวกเธอและสิได้กิน
อุ้ย
มาหอดกันจ้าตัดสินใจนะไดพี่น้องเอ้ย ว่าต้นใดเสียลงคุมใดคะ นี่แหละค่ะ ลิ้นจี่ค่ะ
จี
เสียลงหนีพี่น้อง ให้น้องทำเป็นคนลงมือปลูกค่ะ
ก็
แกทุกอย่างดึง
เอาโต้กินได้เลย
นี่พี่น้อง นางก็สิผสมมันขี้ฝุ่นกับขี้แกบอยู่ในขุมเจ้าค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
กับขี้ดิน
นี่ค่ะ ผสมขี้แกบกับขี้ฝุ่นนะครับ มันจะบ่ได้เค็มหลายนะพี่น้อง
แกะถุง
แกะถุงให้หลานเนี่ยกะคุณแม่ค่ะ
คือเอายังมาอยู่
เอาหยัง มีดบอก เออ ดินโคตรแข็ง
ง่ายเลย
<laughs> นี่ไง
เอา เอา มันแตก
ยอดมันกดมัน
งอลงข้างล่าง
อันที่อันนี้ของมัน
นี่ไง
เอา
เอาทำเอา
ก็นึกว่าบักใหญ่
ให้น้องทามเป็นคนลงมือปลูกนะคะ จะได้กินหมาก
หนัก
ว้าว พร้อม ดก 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 ดก
ดก ดก ดก ดก
นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ว่าแล้วเราเคยไงเคยยาวสิลบนะ คือถึง
เฮ้ย มันต่ำกว่าบ่มี
พอดี
น้ำสิบ่เฮิมมันตายนะคะ
โอ้ย มันบ่เฮิมหรอก จังหน่อยก็เบิดผล จังหน่อยเจ้าสิ
เบิดผลผลิต
สิไปเที่ยวโพดอีกบ่คะ
ว่าจะหาบน้ำไม่จะน้องกูแล้ว
อ้าว
หาบน้ำมาเป็นเฮือนธรรมดา
อันนี้คือต้นลิ้นจี่เจ้าค่ะ
ลิ้นจี่
จี่
แซ่บเด้อหวาน
เออ เคยกินเมื่อกี้เอามาให้กิน
เคยกินบ่
เมื่อกี้เอามาให้กิน เอามาเงาะ เอามาให้กิน
ถ้ากินหมากมันเด้อ เจ้าเป็นคนปลูกเด้อนี่ เจ้าเป็นคนปลูก ไอซิมอนคอนไซบ่มาปลูก บ่ต้องให้กินน้ำ เสร็จแล้วเจ้าค่ะ คุ้มนี้เสร็จแล้วนะคะ
นี่ฮะ ปัดมันง่ายจังปีนได้แหละ
สิได้ปีนอยู่บ่
นั่นนี่ โอ้
ไป
สูง
ปลูกหมากไผ่ไป
พอดีสูงสามเท่า
กกมัน
ผักไผ่
ไทยคือใส่นี้
ไม่ใช่ต้นมะไผ่นะ
อันนั้นแล้ว
อันนี้
อืม ยอได้อยู่บ่
เป็นแตกเลยเด้อดินของมันเอง ดินของมันเองเป็นเบิด ตอนนั้นแหล้วมันมีดินทั้งหลายหนึ่งส่วนกลางก็มีส่วน ขอบก็มี ข้างในข้างเงา ครับเป็นคนถือ
เอาอุ้มลงได้ปะทาม
มันนักโพด
บ่งักก็ลงคุมบ่มือ
ดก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 เจ้าค่ะ
อ้าวผัดสินบนำ
นกนกมันดก
<laughs>
เบิดเลย
นี่ดินเบิดเลย เอาดินก่อนนะคะ
ที่เป็นเพชรจ้าลงรถ
เอาเอา คนเหยียบก็บ่มีแฮง
ไปหลายโพดแล้ว
เฮ็ดสีบุ๊บบุ๊บเนี่ยพี่น้องเพื่อว่าอันได้อัน มาหดน้ำเจ้าค่ะ พอไปออก
เจ้าแล้วมาหด น้องเจ้าพ่อเลย เลยช่อง
ไปเหลืออีกสองคุ้มหนึ่งดอกแล้วก็จะไปปลูกกันนะต่อ ปลูกหวายเจ้าค่ะ
อืม
ลูกไปไหน
อืม คือได้เทละกรรมทำ
มีข้าวอยู่
นี่ค่ะ แบบว่าถุงมันจะได้ใช้ประโยชน์อีกรอบหนึ่งนะคะ นางจะไม่สีกถุงเพราะว่าจะได้ไปเพาะพันธุ์ไม้ต่อ นี่ค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ได้ไปสีกถิ่มเบิดแล้วค่ะ นี่ค่ะ วิธีทำง่ายๆเองค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากสำหรับนางนะคะ พี่น้องมันจะเป็นบักหินแห่แน่พี่น้องเอ้ย
ระวังเด้อ
เอา
เอา
โตนั่นแหละโตสิได้เป็นคนกิน ผู้ปลูกนี่มันสิได้ตายก่อนนะเพื่อมันสิเป็นหมาก เหยียบเอานะเหยียบมือไม่ง่ายนะนะออก คุ้มสุดท้ายเจ้าค่ะคุ้มสุดท้ายให้น้องทามปลูกจ้ะ
อ้าว
มาครับปลูก ผสมขี้แกบเพื่อขี้ฝุ่นพี่น้อง มันสิตายเพราะว่ามันสิงามก็บ่รู้นะคะ นางก็ดูวิธีปลูกอยู่พี่น้อง เขาเจ้าก็ปลูกแบบว่าบ่ให้มันอัน มันมิดกับเหงามันนะกับขวัญเหงามัน ถุงจะได้ใช้ประโยชน์ต่ออีกรอบหนึ่งค่ะ สองมือก็จะจับอย่างนี้ค่ะ
ยัดลงโกน
พอเห็ดแล้วยอดมันหักเบิดทั้งลุ่มนะ
นี่ไง อ่ะน้องทามปลูกอ่ะจับ
จับเลย
อยาก
จับมา
เออลงเออ เจือเอาวิธีปลูกไม้นี่เฮ็ดนั่นนี่เด้อ บัดป้าบ่อยู่นำเลย เจ้าสิได้เป็นคนปลูกเด้ จื้อเอาเวลาป้าปลูกนะได้เฮ็ดอีหยังน่ะ ที่มันเป็นประโยชน์ก็จื้อเอา เอาพุ่นลงแน่
เอา
เทลงเทลงถัง
ระวังเด้อ
อันนั้นมันแก่เกินพุ่น
เข้มหลายตายครับ
อ้าว มันก็มีฝุ่นนำเด้
หมากมันสิเค็ม
อ้าว หมากมันผัดสิเค็ม
เออ หมากลิ้นจี่ อ้าว บ่
ไป เสร็จแล้ว งัวสิกินหรือเปล่าก็บ่รู้พี่น้อง งัวสิไปตัดกินยอดมันบ่รู้
อยู่ได้อยู่บ่หาทำ
บ่แล้ว ตัวนี้เฮานะ
อ้าว
อันเป็นก่อนลุง
ใช่ แล้วสิมาใส่
สิปลูกหวายต่อเจ้าค่ะ หวายนี่เป็นหวายใหญ่พี่น้อง หวายใหญ่นะคะ
หวายเฮา
เอาไปปลูกเบิดนี่แหละ
เฮาสิปลูกตัวนี้
ไปเอามา ไปค้นมา
ค้นมา ค้นมา
เอ้า เจ้าคือบอก
มันหนามไปเด้อ จับกระถางอ่ะมัน
ระวังเด้อ
ว่ากระถางทุกอย่าง ให้สิจับตัวนั่นมัน ตัวยาวๆอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวยังอยู่ต้นหนึ่งอ่ะ
เหลือต้นเดียว
เอามา
ไปเสร็จไปปลูกอยู่สวนนู้นแหละค่ะพี่น้อง สิปลูกริมฮั้ว เพราะว่ามันหนาม ปลูกตัวที่บ่ได้นะคะ มันเป็นหนามเจ้าค่ะ ไป
แวะสวนคนไทยก็มาหัวปัก
โอ้
เอ้า รถค่ะ
มาหอดสวนเลย
ค่ะ มันจะเกลือ
ถ้าสิหากินหมกลมโป
เริ่มหกแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าค่ะ ก็ว่าสิมาปลูกริมฮั้วแล้วพี่น้อง ริมฮั้วไปทางพี้ ทางพี้ค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้ค่ะ ติดต่อชายแดนกับอันของคู่แฝดนะพี่น้อง ตอนนี้
นี่น้องทำปลูก
มันเป็นดินทราย มันปลูกอยู่ดินทราย หวายมันเกิดอยู่ดินทรายบ่มี
เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เสร็จเรียบร้อย ปลูกตามริมหัวค่ะ
กกใต้ใบ
ปลูกน้ำหวายมาไว้ ซับหน่อนางแหล่เจ้าค่ะผู้คู่แฝดกับน้องทามก็คือนางเหล่อยู่พุ่นเจ้าค่ะ
กกหมากใต้ใบไปกินแก
พี่น้องเจ้าค่ะสั้นแล้วก็ซ้ำนี่นะเจ้าค่ะก็ได้เสียลาพาจากแล้วเจ้าค่ะ
สบายดี สบายดี
สบายดี
โดย คุณแม่ก็พูดแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวภารกิจต่อไปเจ้าค่ะ สั้นและสั้นนี่พี่น้องปองปายว่าจะคู่สุคนเจ้าค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้าค่ะ